กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
วันนี้ครับจะมาพูดคุยกันในเรื่องของวิชาพละศึกษาและการแข่งขันกีฬานะว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะในทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ การให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายและพละศึกษาเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มีความคิดนี้เนี่ย ไปสัมพันธ์กับการสร้างชาติให้เป็นประเทศมหาอำนาจเรือนร่างที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีก็จะเป็นพละกำลังให้แก่ประเทศเช่นเดียวกับทหารดังนั้นรัฐจึงสนับสนุนให้ทั้งข้าราชการ เอ่อเล่นกีฬาและออกกำลังกายส่วนนักเรียนก็เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญอาจจะเป็นไปได้ว่าลักษณะนี้เนี่ย ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันกับการควบคุมวินัยอื่นๆในโรงเรียน การจัดทำแบบฝึกสอนกายเอ่อสอนกายบริหาร สำหรับชั้นประถมและก็มัธยมในปีพุทธศักราช สองสี่แปดสอง เพื่อให้โรงเรียนเนี่ยต่างๆมีมาตรฐานการฝึกอย่างเดียวกันหนังสือฉบับนี้ ใช้ถ้อยคำง่ายๆประกอบภาพนะครับเอื้อให้โรงเรียนเนี่ยที่ไม่มีครูพละ นะฮะใช้เป็นคู่มือ ได้ตัวอย่างของเนื้อหาได้แก่การให้นักเรียนเข้าแถวรอฟังสัญญาณ ให้ทำท่าต่างๆพร้อมกันเพื่อประโยชน์แก่ร่างกายและการทำอย่างพร้อมเพรียงจะเป็นภาพที่สวยงามในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลต้องการให้ ฝึกพละศึกษาทุกวัน เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีแต่ไม่นานก็ต้องยกเลิกเพราะว่าปัญหาสถานที่และครูไม่เพียงพอการกีฬา จะทวีความสำคัญยิ่งขึ้นและก็มีลักษณะเป็นพิธีกรรมคู่กับการออกกำลังกายในทศวรรษที่ สองพันห้าร้อย เมื่อกีฬากลายเป็นเครื่องมือทางทางทางการเมืองในสถานการณ์สงครามเย็น มหกรรมกีฬาระดับนานาชาติในนามเอเชีย เอเชียนเกมที่จัดขึ้นในกรุงเทพเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นับว่าเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับที่ส่งผลต่อการขยายตัวของกีฬาในสมัยสังคมไทย นะในสมัยใหม่ในสังคมไทยนั่นเอง นะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ